สำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ รถครอบครัวหรือรถระดับผู้บริหารนะคะ ที่เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ วันนี้หนิงรถบ้านพลอยขวัญนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หนิงมีรถมานำเสนอนะคะ เป็น Toyota Vellfire 2.5 Hybrid X นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะ สีดำ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงเกือบ 4 ล้านนะคะ วันนี้หายไปแล้ว 2 ล้านกว่านะคะ วันนี้รถบ้านพลอยขวัญนะคะ จัดให้นะคะ ราคา 1,659,000 บาท ไฟหน้าของเขานะคะเป็นแบบ LED นะคะ Cornering Lamp นะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ด้านผู้ขับขี่และกระจกส่องด้านหลังเนี่ย ปรับแสงสะท้อนอัตโนมัติด้วยนะคะ กระจกรอบคันของเขานะคะ กันแสง UV แบบพิเศษนะคะ แล้วใบปัดน้ำฝนนะคะ อัตโนมัติพร้อมเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนด้วยนะคะ บอกเลยว่า full option มาก ๆ นะคะ ระบบป้องกันการชนหน้าหลัง ระบบควบคุมความเร็ว และปรับความเร็วอัตโนมัติก็คือมากันให้แบบครบๆนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ลองเข้ามาชมคันนี้ก่อนนะคะ Vellfire นะคะมันเป็นรถไฮบริดนะคะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 19 กิโลลิตรเลยนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านภายในนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ลูกค้า ด้านภายในนะคะเป็นหนังแท้นะคะ สลับกับลายไม้ทั้งคันนะคะ ระบบไฟฟ้าปุ่มกดสตาร์ทนะคะ central lock ก็คือออปชันเนี่ยจัดเต็มกันมาอยู่แล้วนะคะสำหรับเจ้ารถรุ่นนี้นะคะแอร์แบ็กเนี่ยมีมาให้ถึง 9 จุดนะคะ พวงมาลัยของเขาก็เป็นหุ้มหนังแท้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ที่บังแดดอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบสะอาดสมบูรณ์เอี่ยมนะคะ ลูกค้าเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้รักษามากๆนะคะ อุปกรณ์เปิดซันรูฟทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ในห้องผู้โดยสารเนี่ยสามารถปรับไฟสีได้ถึง 16 สีนะคะ ช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยก็แยกมาให้แล้วนะคะสำหรับทุกตำแหน่งนะคะ ก็คือนั่งข้างหลังเนี่ยก็จะไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ด้วยนะคะ คือหลังคาเปิดได้ปกติทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์นะคะ ลูกค้า ภายในอ่ะตอนที่รถเข้ามาเนี่ยก็สะอาดอยู่แล้ว แต่รถบ้านพลอยขวัญของเรานะคะ รถที่เข้ามาใหม่ทุกคันเนี่ยเราจะมีการถอดเบาะออกมาซักนะคะ แล้วก็ขัดสีฟอกเบาะใหม่หมดนะคะ พรมทุกอย่างคือเราบริการรักษาความสะอาดให้ลูกค้าหมดนะคะ นี่นะคะก็คือเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ เบาะหนังแท้นะคะ ลูกค้า ประตูเนี่ยก็จะสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นสีครีมนะคะ สะอาดสบายลูกตานะคะ ลูกค้า ก็คือจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่เจ้าของเก่านะคะ ขอเน้นหนึ่งทีว่า เขารักษาดูแลรักษาดีนะคะ ก็คือรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะน็อตเดิมทุกจุดนะคะ ลูกค้าแล้วก็ความสะอาดเนี่ย ก็คือจากที่หนิงรีวิวนะคะ หนิงให้อยู่ที่เต็ม100เลยนะคะ แต่ สิ่งที่หนิงอยากจะบอกคือลูกค้าต้องเข้ามาดูด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเราดูแค่คลิปเนี่ยเราก็ไม่เห็นตัวจริงใช่ไหมคะ <laughs> ลูกค้าลองเข้ามารับชมด้วยตัวเองดีกว่านะคะ ว่ามันจะสวยแบบที่หนิงพูดหรือเปล่านะคะ ก็ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วลูกค้ามีบัตรเครดิตเนี่ยใช้เกินรอบบิล 12 เดือนนะคะ ลูกค้าถือแค่บัตรเครดิตกับบัตรประชาชนมานะคะ ภายใน 1 วันเนี่ยหนิงสามารถทำให้ลูกค้ารับรถคันนี้ออกไปได้เลยนะคะ แล้วสิ่งที่หนิงจะรับประกันเพิ่มให้นะคะ ก็คือหนิงจะรับประกันหลังการขายนะคะ ลูกค้าซื้อรถกับหนิงไปนะคะ 2 ปีหนิงรับประกันนะคะ 179 รายการนะคะ ก็คือซ่อมศูนย์นะคะ หรือ 20,000 กิโลนะคะ ลูกค้า แล้วถ้าลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะ รถบ้านพลอยขวัญนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตามสโลแกนของเราเลยนะคะ เราคัดสรรคุณภาพรถที่ดีมาให้กับลูกค้าแล้วแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าอยากได้รถสวยคุณภาพดีนะคะ เข้ามาที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะ มีบริการอาหารเครื่องดื่มอีกมากมายนะคะ ต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า